สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ สักข่าวหนึ่งนะครับจากข่าวสดนะครับ หนึ่งข่าวแรกสำหรับวันนี้เลยนะฮะเปิดวิธียื่นทบทวนสิทธิ์ รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ผ่านเว็บเราไม่ทิ้งกัน ครับสำหรับใครที่ได้รับแจ้งนะครับ ว่า ไม่ผ่านนะครับ หรือได้คำตอบนะครับจากการเช็คสถานะเป็นตัวสีแดงนะครับเป็นสัญลักษณ์สีแดงกากบาทนะครับ หรือบางทีแจ้งบอกว่าคุณคือเกษตรกรนะครับ หรือต่างๆนานานะครับอาจจะเป็นนักศึกษาก็ตามนะครับแต่ความเป็นจริงไม่ใช่นะครับและรู้ตัวคุณดีว่าคุณเองคือผู้เดือดร้อนนะครับ เดือดร้อนและเงินไม่ค่อยมีด้วยนะครับ และเป็นอาชีพอิสระนะครับ เป็นร้าน หาบเร่นะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่ไม่ใช่เจ้าของกิจการนะไปลงทะเบียน ขอรับสิทธิ์ได้เลยครับยื่นทบทวนสิทธิ์กันครับ รู้ไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดเปิดวิธีทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทผ่านเว็บ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 เมาให้เวลาน้อยจัง 900,000 ลุ้นรับเงินได้เลยนะครับ กระทรวงการคลังจะโอน 5,000 บาทระยะเวลา 3 เดือน ในรอบที่ 4 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 อีก 900,000 รายเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจาก การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ด้วยการโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารที่ได้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน สำหรับการแจกเงินในรอบที่ 4 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 นี้นะครับเมษายน จำนวน 900,000 รายกระทรวงการคลัง ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลว่ายอดเฉลี่ยการแบ่งจ่ายทั้ง 900,000 รายระหว่าง ของทั้ง 2 วันนั้นจะมีกี่รายนะครับซึ่งผู้ที่ยังไม่ได้รับ สามารถลุ้นเพื่อรับเงินได้เลยนะครับ นะจะได้รับภายในกี่วันล่ะนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องนะครับก็น่าจะภายใน 3 วันนะเข้าใจอย่างนั้นนะครับ ผมเข้าใจอย่างนั้นนะได้ข่าวมาอย่างนั้นนะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ ของ มาตรการเยียวยา 5,000 นะครับ 3 เดือนนะครับ สามารถทำได้ง่ายผ่านเมนูยื่นทบทวนนะครับซึ่งมันจะเป็นสี อะไรล่ะสีม่วงนะฮะสีม่วง เดี๋ยวไป น่าจะไปลองดูอีกคลิปหนึ่งดีไหมนะครับหรือว่าเดี๋ยวคลิปนี้เลยเดี๋ยวทำให้ดูนิดนึงนะครับเป็นตัวอย่าง สามารถทำได้ง่ายผ่านเมนูนะครับ ยื่นทบทวนสิทธิ์ ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com โดยท่านจะต้องเป็นผู้ที่มีสถานะไม่ได้รับสิทธิ์แล้วเท่านั้นนะครับต้องไม่ได้รับสิทธิ์นะครับถึง จะ ให้เข้าไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ อ๋อดูนี่เลยฮะวิธีทบทวนสิทธิ์ครับ เข้าเมนูนะครับกดยืนยัน การ ทบทวนสิทธิ์นะครับ นี่เลยตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้อ2ก็ไป กรอกรายละเอียดและคลิกทบทวนสิทธิ์เลยนะครับ ก็จะให้ ป้อน เลขบัตรประชาชนนะครับเบอร์โทรที่ติดต่อนะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิด 3 อ่านเงื่อนไขนะครับเลือกยอมรับและคลิกยืนยันและดำเนินการต่อก็คือ ไปกดยืนยันนะครับ และดำเนินการต่อ ตรงนี้ฮะยืนยันก่อนนะครับนี่ตรงนี้เลย อ่านสักหน่อยนึงนะครับ อ่านเสร็จก็ กดติ๊กถูกแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะฮะแล้วจะไปข้อที่4คือเลือกยืนยันว่าได้รับผลกระทบจากโควิด และพร้อมให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับ กดอย่าลืมกดยืนยันเครื่องหมายถูกนะในกรอบสี่เหลี่ยมด้วยนะครับภาพมันอาจจะเล็กไปหรือเปล่าเนี่ย นะฮะ แล้วก็ กรอกข้อมูลเพิ่มเติมเยอะแยะเลยนะ กรอกข้อมูลและคลิกนะฮะข้อมูลเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ คลิกให้เรียบร้อยนะครับ ยืนยันการทำรายการแล้วนะครับในกรณีที่ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ใส่รหัส OTP ที่ได้รับทางโทรศัพท์นะครับคือถ้าเรายืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมี SMS ส่งมาหาเรานะครับซึ่งจะบอกตัวเลขนั่นคือตัวเลขนั้นแหละเรียกว่ารหัส OTP นะครับรหัสนะครับเรียกว่ารหัสนั่นแหละนะฮะแล้วก็ เอามาลงนะฮะเอามาลงตอบ ในหน้าลงทะเบียนด้วยนะครับ เพื่อยืนยันการรับทราบนะครับ ควรใช้เบอร์โทรศัพท์เรานี่แหละนะครับ ยืนยันการลงทะเบียนเห็นไหม ไปดูกันหน่อย ถ้าโทรศัพท์บ้านและรหัสไปรษณีย์ ที่ติดต่อล่ะ ผมว่าแบบนี้เลยดีกว่านะครับด้วยเบอร์โทรศัพท์นี่แหละนะครับเราจะได้ยืนยันรหัส OTP นะครับเอามากรอกเลยนะฮะ ทำรายการสำเร็จนะครับหน้าจอจะแสดงผลเครื่องหมายถูกนะครับยังไงใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับในการลงทะเบียนนะครับจะดีกว่านะครับ แล้วก็จะได้คำตอบตรงนี้ครับ ยื่นทบทวนสิทธิ์สำเร็จนะครับ ข่าวสดเขียน เจมคอมอ่าน ขอบคุณมากครับ